ยินดีต้อนรับสู่ช่องทิงมอเตอร์แหล่งรวมของคนรักรถยนต์เครื่องจักรและเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศ ที่นี่เราจะพาคุณไปพบกับนวัตกรรมใหม่จากทั่วทุกมุมโลก ทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศ พร้อมทั้งข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังทุกเครื่องจักรที่ขับเคลื่อนพลังแห่งอนาคตวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับรถถังหลักรุ่นใหม่ของกองทัพไทยในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ T-84 Oplot-M รถถังหลักที่ผสมผสานระหว่างพลัง ความเร็วและการป้องกันที่เหนือชั้นผลงานจากยูเครนที่ได้รับการปรับปรุงให้เหมาะสมกับภารกิจของกองทัพไทยในยุคใหม่ T-84 Oplot-M คือรถถังหลักยุคใหม่ที่สืบทอดมาจากตระกูล T-80 ยู ดี ของโซเวียต แต่ได้รับการพัฒนาโดยโรงงานมาลิเตฟแพลนในยูเครนจนกลายเป็นรถถังที่มีประสิทธิภาพสูงทางด้านความเร็ว การยิงและระบบป้องกันตัวรถโครงสร้างของ Oplot-M ใช้เหล็กกล้าเกรดพิเศษพร้อมเกราะคอมโพสิตแบบหลายชั้นที่สามารถป้องกันกระสุนเจาะเกราะพลังสูงได้ดีเยี่ยมเสริมด้วยระบบป้องกันแบบเอราโนสซึ่งสามารถลดแรงระเบิดและการทะลุทะลวงของหัวรบแบบฮีทได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านพลังขับเคลื่อน T-84 Oplot-M ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลขนาด หก ที ดี สอง ขนาด หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าทำให้รถถังน้ำหนักกว่า ห้าสิบเอ็ด ตันสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติและการระบายความร้อนขั้นสูงทำให้เครื่องยนต์สามารถทำงานได้อย่างมีเสถียรภาพแม้ในอุณหภูมิสูงหรือสภาพภูมิอากาศแบบเขตร้อนของประเทศไทย การออกแบบที่มีขนาดกระทัดรัดยังช่วยเพิ่มความคล่องตัวในภารกิจรบในพื้นที่จำกัด ในด้านอาวุธหลัก Oplot-M ใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบ เค บี เอ สาม ซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงรวมถึงจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังผ่านลำกล้องได้ ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติช่วยให้การยิงต่อเนื่องรวดเร็วและปลอดภัยมากขึ้น โดยสามารถยิงได้สูงสุดถึง แปด นัดต่อนาทีปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร บนป้อมปืนใช้สำหรับต่อต้านทหารราบและอากาศยานขนาดเล็ก ระบบควบคุมการยิงดิจิทัลแบบใหม่พร้อมกล้องเล็งกลางวันและกลางคืน รวมถึงระบบตรวจจับเลเซอร์ช่วยให้ผู้บังคับรถสามารถตรวจจับและทำลายเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในเวลากลางคืนหรือทัศนวิสัยต่ำ ระบบป้องกันของ Oplot-M ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้รถถังรุ่นนี้โดดเด่นกว่ารุ่นก่อนหน้า ตัวรถติดตั้งระบบเตือนภัยเลเซอร์ แอล ดับเบิลยู เอส ระบบยิงควันพรางตัวอัตโนมัติ และระบบดับเพลิงภายในอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือสามนายที่ประกอบด้วยผู้บังคับรถ พลปืนและพลขับส่วนเกราะด้านหน้าและด้านข้างได้รับการเสริมด้วยเกราะแบบโมดูลาร์ที่สามารถเปลี่ยนหรืออัปเกรดได้ตามภารกิจ ในส่วนของเทคโนโลยีการสื่อสารและการควบคุม Oplot-M มาพร้อมระบบวิทยุเข้ารหัสรุ่นใหม่และระบบควบคุมการรบแบบดิจิทัลที่ช่วยให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างรถถังในหน่วยเดียวกันได้อย่างรวดเร็ว ทำให้การรบเป็นแบบเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบนำร่องแบบดาวเทียม จี พี เอส จี แอล โอ เอ็น เอ เอส เอส เพื่อให้การเคลื่อนที่มีความแม่นยำสูงในทุกสภาพภูมิประเทศ ภายในตัวรถได้รับการออกแบบให้เหมาะสมกับสรีระของลูกเรือ มีระบบควบคุมอุณหภูมิและระบบกรองอากาศเพื่อป้องกันฝุ่นละอองและอาวุธเคมี ระบบไฟภายในแบบเลดและหน้าจอแสดงผลดิจิทัลที่ช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถติดตามสถานะของเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลังและสภาพแวดล้อมรอบตัวได้แบบเรียลไทม์ สำหรับประเทศไทยการจัดหารถถัง T-84 Oplot-M ถือเป็นส่วนหนึ่งขององค์การพัฒนากำลังรบให้ทันสมัยและลดการพึ่งพารถถังเก่าที่ใช้มานาน การเลือกใช้เทคโนโลยีจากยูเครนทำให้กองทัพไทยมีโอกาสในการเรียนรู้ระบบการซ่อมบำรุงและการปรับแต่งให้เข้ากับภูมิประเทศของไทย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบและมีภูมิอากาศร้อนชื้น Oplot-M ได้รับการปรับปรุงระบบระบายความร้อนและฉนวนป้องกันความร้อนให้เหมาะกับสภาพดังกล่าวโดยเฉพาะ